นะครับทุกคน
นี่เราจะมาทำอะไรคะกระทง
ลอยกระทงเอง
ทำกระทงไปลอยเองใช่ไหมคะสิ่งที่อายุจะต้องมีก็คือมีอะไรบ้างคะใบตอง มีดอกไม้ เข็มกลัด เหรอคะเข็มหมุด ที่เราจะเอาปักลงไปนะคะ ต้นกล้วย แล้วก็มีแม็กค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะโดยการทำไมคะฉีกใบตองนะคะอันนี้แม่วัดมาแล้วนะคะประมาณ8 เซนติเมตรนะคะคือเราจะวัดอันเดียวนี่แหละค่ะทุกคนแล้วเราก็จะเอามาทาบแบบนี้ แล้วเราก็ฉีกไปเลยค่ะ ฉีกแบบนี้ไปเลยค่ะ ฉีกเยอะๆเลยนะคะฉีกพอที่เราจะทำ รอบเนี้ยค่ะรอบต้นกล้วยนี้นะคะ พอเราฉีกเสร็จนะคะทุกคน เราก็จะเอากรรไกรตัดหัวตัดท้ายนะคะ จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะตัดหัวตัดท้ายเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ทำยังไงคะพับไหมคะอายุพับสิคะ
นั่นเหรอ
พับครึ่งน้องอายุลองพับ ให้ดูหน่อยสิคะ จากนั้นเราจะพับครึ่งใช่ไหมคะ พับครึ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาพับแบบนี้ ก็พับครึ่งไปอีกให้มันกับตรงกับตรงนั้นเลย
อุ้ยได้แล้ว
แบบนี้นะคะเพื่อนๆแน่ๆดูไม่ชัดเราจะทำให้ดูตรงนี้เลยนะคะพับครึ่งแบบนี้นะคะนี่ พับให้มันเป็นรอยแล้วเราก็อ้าออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับมาแบบนี้นะคะนี่ให้มันตรงกันเนี่ยค่ะ ตรงกันอันนี้ก็ตรงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่เราก็จะได้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเสร็จแล้วก็พับครึ่งมาอีกค่ะให้ตรงกับอันเดิมเส้นตรงกลางนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
ก็เอาไหม
ส่วนอันนี้เราก็พับมาอีกให้มัน ตรงกัน นี่ค่ะ ให้มันเท่ากันนะคะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาแม็กเย็บตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะเพื่อที่เราจะเอาไปติดนี่แหละค่ะทำแบบนี้ค่ะทำหลายๆอันเลยนะคะทำไว้หลายๆอันแบบนี้เลยนะคะ ทำไว้เลย
แม็ แม็
ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอามาติดแบบนี้นะคะทุกคนแบบนี้นะคะ ติดลงไปค่ะ จะให้รอบต้นกล้วยนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราติดรอบต้นกล้วยแล้วจะออกมาสวยยังไง นะคะ พอติดรอบๆเสร็จแล้วนะคะมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้มันยังไม่สวยนะคะแต่ว่าก็ มาออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะนี่แล้วเราก็เอา ใบกล้วยห่อต้นกล้วยที่มันเป็นฐานด้วยนะคะเพื่อความสวยงาม อันนี้คือเราแบบทำแบบง่ายที่สุดแล้วนะคะจากนั้นเราเอาอะไรคะหนู เอาดอกไม้ปักลงไปตรงกลางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ
อันนี้เหมือนเครื่องบินเลย เนี่ย
นี่ค่ะทุกคน ของอายุออกมาสวยแล้วนะคะนี่เองค่ะแค่นี้เองค่ะหลังจากนั้นเราก็ปักธูปลงไป ปักธูปปักเทียนลงไปในนี้นะคะ
นี่
แค่นี้เองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปลอยกันนะคะว่าลอยได้จริงหรือเปล่า นี่ค่ะตัวป่วน นี่ค่ะตัวป่วน ตัวป่วนรอจนหลับเลย นี่ค่ะทุกคนแต่เราจะไม่ไปลอยที่ไหนนะคะเราจะมาลอยที่บ้านของเรานี่เองแหละค่ะเราแค่ลองมาลองดูนะคะว่า เฮ้ยกระทงเราลอยได้จริงไหมที่เราทำนะคะ
นี่ปลาเต็มเลย
ใช่ปลาจะกินกระทงเราไหมเนี่ย
เฮ้ยมันน่าจะกินน้ำเราไปด้วยนะ มันน่าจะกินน้ำเราไปด้วยนะ
นี่นะคะทุกคนลองมาดูนะคะ เห็นไหมคะว่ามันลอยได้จริงค่ะ
ปลามันจะกินไปแล้ว
ง่ายและสวยนะคะแล้วก็มันเป็นฝีมือของเราเองค่ะเราจะภูมิใจนะคะลองทำกันดูนะคะ
แม่เร็ว <laughs>
บ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะแต่ปลาจะกินก่อนนะคะ นี่ลอยไปแล้วนะคะทุกคนแต่ปลาจะกินก่อนนะคะเนี่ย ไปแล้วค่ะ